ครับขึ้นห้านขึ้นเวทีเรียบร้อยขอเสียงปรบมือให้คณะแรกอีกเจ้าหนึ่งครับสามัคคีไวยทองจาก บ้านรักชาติครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติและท่านผู้ชมผู้ฟังทุกทุกท่าน พวกดิฉันคณะสารพันสามัคคีไว้ทองบ้านรักชาติจะมาขับรองสารพัน มีอยู่สามบทกลอนขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ข้านี้ขอบูชาดวง มาลา มาไหลหอม ที่ทางดอกพระยอม ข้าน้อมมา เพื่อบูชา บูชาคุณพระพุทธผู้ สูงสุดใน โลกา บูชาคุณพระธรรม น้อมนำมา แสงสว่าง บูชาคุณพระสงฆ์หมด ทุกองค์ไม่เหือนห่าง พระอินทร์ผู้สืบสร้าง องค์พระปรางในสวรรค์ บิดา และมารดาเลี้ยง ลูกมา ให้สุขสันต์ บูชาชั่วชีวัน พระคุณนั้นขอบูชา กับทางครูอาจารย์ผู้ โปรดปรานวิทยา พระคุณ ที่กล่าวมา ตัวข้านี้อัญชุลี ผลบุญที่บูชาดวง มาลาพฤกษาสี แก้ข้าในคราวนี้ จงสุขีนิรันดร สิบนิ้ว พระโส กนิกร ร่วมใจกันถวายพระพร แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในปี มหามงคล เนื่องในปีมหามงคล ให้ชาวไทยทุกชุมชน ประดับธงพร้อมด้วยกัน แปดสิบแปดพรรษา ทรงดำเนินมา ตรงกับวันที่ห้าพศสองห้าห้าแปด เป็นบุญญาพระกรุณาธิคุณ เป็นบุญญาพระกรุณาธิคุณ เรามีพ่อหลวงองค์ภูมิพล ให้ทุกคนพร้อมสะดุดี ยังบ่มีองค์ใดในลา ครองสิริราชสมบัติมา ได้เป็นเวลาเนิ่นนานปี มีแต่องค์ภูมิพลของไทย มีแต่องค์ภูมิพลของไทย เกียรติประวัติชาติจารึกให้ โจดจำไว้ เป็นตำนาน ทรงบริหารราชการแผ่นดิ ล ทุกเขตแคว้นแดนถิ่นต่างชื่นชมพระบารมี มีโครงการตั้งหลายพันโครงการ มีโครงการตั้งหลายพันโครงการ อีกในหนึ่งจำนวนนั้น คือเศรษฐกิจพอเพียง ชีวิตรุ่งเรืองถ้าเรามีเมืองพอ พระราชดำริขององค์พ่อ ให้อยู่อย่างพอ ดี เราเกิดมาในใต้ร่มพระบารมี เราเกิดมาในใต้ร่มพระบารมี จงรู้รักษามัคคี ให้พอนี้สบายใจ มาเถิดมาปวงประชาชาวไทย ทั้งเหล่าพระสงฆ์นิกรขออวยพรชัย มาเถิดมาปวงประชาชาวไทย ทั้งเหล่าพระสงฆ์นิกรขออวยพรชัย ขอ ให้ พระองค์ ทรงพระ เจริญ ทีฆายุโกโหตุ มหาราชา ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้า ด้วยกระหม่อมขอเดชะ บัดนี้ขอถามข่าว ขอถามข่าวพี่น้องทั้งหลาย ทุกค ทางหญิงชาย พี่น้องทั้งหลายสบายดีบ่ ถามต่อทางอาจารย์ คณะกรรมการมาในงานวันนี้ ทุกคนต่างยินดี พบกันอีกที งานเทศกาล สารพันร้องขับขาน ทั่วอีสานในงานพรรษา ส่งเสริมเพิ่มศรัทธา ศาสนา พุทธองค์ จันลงซอยสำเนียง ประสานเสียงทำนองอีสาน เมื่อครั้งพุทธกาล สืบสานประเพณีบ่ให้เสื่อมสูญ ขอพึ่งใบบุญท่านพระครู ธรรมา พิสมัยที่ให้ความเมตตา ยี่สิบหกเดือนมกรา ฉลองยศทะเลขา โมติตา ยินดี สามัคคีพัฒนา เลิกเล่าเศร้ายาทำมาหากิน พลิกพื้นพื้นแผ่นดิน จะมีกินไม่อดตาย เหลือกินเอาไปขาย จะสบายไม่ทุกข์จน เยาวชนฟังไว้แน่ ผู้เฒ่าผู้แก่พ่อเพิ่นสอนมา ฟาดข้าวเกี่ยวข้าวดำนา สารกระตาติบเขาตำผาแพร อนุรักษ์สืบสานไว้แน่ ใส่ของแหหีดของของเก่า นำลูกหลานสมานสามัคคี ทำความดีเพื่อพ่อหลวงของปวงไทย อย่าลงทางผิดยาเสพติดผิดกฎหมา ย เสียชื่อคนไทยแผ่นดินทำดินทอง ปลองดองสมานฉันท์ อย่าฆ่ากันด้วยสงครามทางใจ ประชาชนนั้นสับสนวุ่นวาย เสียกำลังใจภัยสังคมการเมือง ร่วมจับมือกันหันหน้าสามัคคี ให้ไทยเรานี้มีเศรษฐกิจที่รุ่งเรือง เดินตามรอยพ่อคือเศรษฐกิจพอเพียง ยุติการเมืองมาสร้างสรรค์พัฒนา สามัคคีชนในชาติ คืออำนาจที่ยิ่งใหญ่ ปวงศัตรู รู้ความใน ไม่กล้าคิดจะต่อกร แม้หนักนิดเบาหน่อยนั้น อยู่ร่วมกันรู้อภัย อยู่คนเดียวนั้นหัวหาย ลากรูปกายงานก้าวลาม มีหลายคนก็หลายได้ ดังลายไม้สร้างเรือนงาม เคยปวดร้าวแล้วต้องจำอย่าทำซ้ำเขาอีกที สามัคคีคือพลัง เอื้อนฝากฟังบอกกันไว้ เหลืองแดงขาวพี่น้องไทย คงเข้าใจตามร้องมายา ลืมนา สามัคคี จบกลอนหมดเวลา ขออำลา ท่านผู้ฟัง ยืนนั่งอยู่ไกลไกล ขอลาไป ใจห่วงหา จำกัดด้วยเวลา บุญนำพา พบกันไหม วันนี้ขอลาไป ขอไว้ใช้ ให้โชคดี กราบลาคณะกรรมการ พิจารณาญาณตัดสินสารพัน หมอมรประธานจัดงานทุกท่าน ขอให้สุขสำราญ ทุกท่านตลอดปี เด้อ ให้มั่งมี ทุกท่านเถิด
เสียงปรบมือสวดสวดเป็นกำลังใจ
สวดสวดครับโอ้
สำหรับการประกวดทีมแรกคุณจำนง
จะเป็นมวลเข้าบรรยากาศเข้ากับสภาพอากาศให้จังหวะเสียงมวล
เอาเขา ฮะ